เฮ้ย มืดตื้อๆเลยไม่ใช่ที่จัดเลี้ยงหรอกเหรอเนี่ย อืมแต่มีกลิ่นอาหารหอมๆอยู่นี่นา งั้นคงเป็นห้องเก็บอาหารมั้ง ขอกินสักนิดกันแล้วกันหิวจนทนไม่ไหวแล้ว ยักจะจึงเฮ้ยอะไรกันเนี่ยทำไมมันนิ่มๆดึงๆอ่ะ เฮ้ย ยึกยึกยึก อุ้ยเอาล้มเลยอะไรเนี่ยเกาะนี้ไปที่ไหนก็เจอแต่ปะการังแฮะ เฮ้ย เออแล้วนี่มันอะไรเนี่ยนิ่มจังเลยอ่ะ ฮะเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้เสียงใครอ่ะฮะ ฮะเฮ้ยปีนปีนฮะ เฮ้ย เฮ้ยปะการังอันเนี้ยเหมือนพุดดิ้งเลย
ใครอยู่ตรงนั้นกันคะ
เฮ้ย เฮ้ยอย่า
อะอะไรกันคะเนี่ย
เอ้ยดึกดึกเอ้ย ฮะเฮ้ย
มาทำอะไรบนร่างกายคนอื่นกันคะ
เฮ้ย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 
ท่านเป็นใครกันเหรอคะ ท่านเป็นใครกัน
อะไรกันเนี่ยคนตัวเบ้อเริ่มเลยไม่สินางเงือกงั้นเหรอ
ท่านก็จะมาเอาชีวิตของเราอย่างนั้นเหรอคะ
เฮ้ย
แต่ยังไงเราก็ไม่กลัวแล้วค่ะ
เฮ้ย
เพราะเราเป็นถึงลูกสาวของเนปจูน
เอ้า
เราไม่กลัว ไม่กลัวหรอกนะ
เฮ้ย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  อ้าวอ้าวเฮ้ย
ใครก็ได้ท่านพ่อท่านพี่
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่ฉันไม่ทำอะไรหรอกนะ อ้าว ว้า โอ้ยอะไรของเธอนักหนา